หากวันหนึ่งคุณถูกขโมยโทรศัพท์โดยชายแปลกหน้า หากชายแปลกหน้าคนนี้กลับกลายมาเป็นลูกค้าประจำที่คุณเกลียดเข้าไส้ หากลูกค้าประจำที่คุณเกลียดเข้าไส้ก็คือคนที่สอนพิเศษลูกคุณ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นนี้นั้นมันดันกลับไปเกิดกับคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวท่านหนึ่ง มาพบกับ Crash Course In Romance เมื่อคนที่เราเกลียดกลายเป็นคนสอนลูกเรา
제가 진짜 좋아하는 거 알죠?
예?
네?
ก็ในคลิปนี้เนี่ยเราจะแบ่งออกมาเป็นทั้งหมด สอง ช่วงด้วยกัน คือช่วงที่ หนึ่ง ช่วงแนะนำรีวิวซีรีส์แบบไม่สปอย และช่วงที่ สอง พูดคุยเนื้อหาแบบสปอยหลังจากที่ดูจบไปแล้ว สี่ ตอนแรก งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า Crash Course In Romance เป็นซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่จะบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับคุณครูติวเตอร์สอนพิเศษเบอร์หนึ่งวิชาคณิตศาสตร์ เขานั้นมีชื่อว่าชเวชียอน รับบทโดย Jung Kyung Ho เป็นชายหนุ่มร่างบางตัวเล็กแรงน้อย เนื่องจากเขาเนี่ยมีภาวะเป็นโรคความผิดปกติในการกินอาหาร จึงทำให้เขาเนี่ยรับประทานอาหารอะไรไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ ซึ่งความที่เขาทานอะไรไม่ค่อยจะได้นี่แหละ มันทำให้ผู้ช่วยส่วนตัวของเขาเนี่ยจึงแนะนำร้านอาหารเครื่องเคียงที่แสนอร่อย และถูกปากให้เขาได้รู้จัก เมื่อชเวชียอนได้รับประทานเข้าไป มันทำให้เขานั้นมีความอยากอาหารมากขึ้น สิบ เท่า แต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยมันก็มีความโชคร้ายอยู่ เนื่องจากเจ้าของร้านอาหารนี้นั้นดันกลายเป็นคนที่เขาเคยทะเลาะวิวาท จึงทำให้นำแฮงชอนเจ้าของร้านที่รับบทโดยจอนโดยอนไม่ค่อยชอบหน้าชอบตาชเวชียอนสักเท่าไหร่ เพราะตัวเธอนั้นเนี่ยยังทั้งโกรธแล้วก็แค้นที่ทะเลาะกันไปคราวที่แล้ว แต่ช้าก่อนความอลหม่านนั้นยังไม่หยุดเพียงเท่านี้ เพราะลูกสาวของเธอนั้นได้เป็นนักเรียนของเขา ซึ่งเมื่อเธอเนี่ยได้รับรู้แล้วว่าเขานั้นเนี่ยเป็นครูสอนพิเศษลูกเธอ จึงทำให้เธอเนี่ยต้องพยายามแก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาดไป เพื่อลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของเธอ และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ของพวกเขาทั้งสองคน และเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป อยากให้คุณได้ไปลองดู สำหรับเรื่องนี้นั้นได้พุ่มกับยูเจวอนที่เคยมีผลงาน Hometown Cha-Cha-Cha ที่เราเคยได้ดูไปในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งพอเราได้ดูเรื่องนี้ไปนั้นก็รู้สึกได้ถึงความ Hometown Cha-Cha-Cha นะ เพราะตัวเนื้อเรื่องเนี่ยไม่ได้เน้นไปที่ตัวละครหลักอย่างเดียว เขายังพาเราเนี่ยไปรู้จักตัวละครอื่นๆอีก ที่แต่ละตัวละครเนี่ยก็ดูมีปมในอดีตที่รอวันแก้ไขที่แตกต่างกันไป ส่วนตัวเราเนี่ยถามว่าดูเพลินๆไหม เรื่องนี้ดูเพลินๆนะ ในช่วงสองตอนแรกยอมรับเลยว่ามันไม่ค่อยมีอะไรมาก แบบคิดว่าเราอาจจะเทได้เรื่องนี้ แต่พอได้ดูไปเรื่อยๆ ดูไปเรื่อยๆ ถึง อี พี ที่สี่ รู้สึกได้เลยว่าเราเนี่ยเริ่มผูกพันกับตัวละครเข้าแล้ว เราเริ่มอยากรู้ปมในอดีตของเขา เราเริ่มอยากรู้แล้วว่าอะไรที่ทำให้เขาคิด และส่งผลให้เขาเป็นแบบนี้ คือตอนนี้เนี่ยเหมือนเราเนี่ยเริ่มติดและก็ผูกพันกับตัวละครต่างๆ แต่พอดูไปเรื่อยๆ ดูไปเรื่อยๆ ก็รู้สึกได้เลยว่ามันเนี่ยมีหลายรสชาติเหมือนกันเลยในเรื่องเดียว ค่อนข้างมีความดราม่าอ่อนๆที่ไม่หนักเกินไป มีความ comedy เบาๆที่ทำให้เราหัวเราะออกมาได้ เพราะตัวหนังเองเนี่ยต้องการอยากให้คนดูนั้นเนี่ยรู้สึกเบาสบายในการดู แต่เรื่องนี้เนี่ยก็ยังมีความรู้สึกได้ถึงคดีฆาตกรรมด้วยนะ มันจะมีตัวละครปริศนาที่จะเป็นฆาตกรเหมือนจะเป็นพวก stalker เลยอะที่จะต้องตามหาตัวฆาตกรว่าใครกันเนี่ยเป็นคนทำสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นก็เออนะรวมๆเรารู้สึกว่ามันมีค่อนข้างหลากหลายอารมณ์ในเรื่องเดียว ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยหลังจากที่เราได้ดูไปตัวเนื้อเรื่องเนี่ยจะเน้นไปที่ความแตกต่างของชนชั้น สถานะครอบครัวทางสังคมของนักเรียนม.ปลายที่จะเข้ามหาลัย การเรียนพิเศษ ซึ่งพอดูแล้วเนี่ยก็รู้สึกได้เลยว่าที่เกาหลีเขานั้นเนี่ยก็เรียนโหดเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เราพูดไปเนี่ยมันเหมือนกระจกที่สะท้อนความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในสังคมเกาหลีที่เกิดขึ้น หรือว่าสังคมในประเทศต่างๆของนักเรียนที่ต้องแข่งขัน ที่ต้องอดหลับอดนอน ที่ต้องทำตามฝัน ที่ต้องตั้งใจเรียนเพราะพ่อแม่บ้าง เพราะตัวเราเองบ้าง ตรงเนี้ยมันเหมือนกระจกที่สะท้อนความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในสังคม งั้นเราขอมาสรุปเลยละกันสำหรับซีรีส์เรื่อง Crash Course In Romance มันเนี่ยค่อนข้างดูเพลินและก็ดูง่าย ดูได้ทุกเพศทุกวัย เปิดดูพร้อมกันทั้งครอบครัวเนี่ยก็ดูได้ เพราะมันเนี่ยมีความโรแมนติกหน่อยๆ มีดราม่าเบาๆ มีหลากหลายเจนในเรื่อง ที่จะให้เราเนี่ยได้เห็นมุมมองของแต่ละช่วงวัยด้วยกัน มีเรื่องหลักเป็นความสัมพันธ์โรแมนติกของตัวเอกทั้งสองคน มีเบื้องหลังปมในอดีตให้เราได้ติดตาม อีกทั้งยังมีเรื่องรองของแต่ละตัวละครต่างๆที่หลากหลายให้เราได้ดู ส่วนตัวเราเนี่ยดูมาสี่ตอนแล้ว รู้สึกยังไม่ได้มีจุดว้าวแต่จุดใดนะ มันเป็นค่อนข้างดูเรื่อยๆ รู้สึกว่าให้เราเนี่ยซึมซับไปกับตัวละครดูเรื่อยๆซะมากกว่า ถึงแม้มันจะไม่ได้มีจุดว้าวแต่อย่างใด แต่สำหรับเรื่องนี้ส่วนตัวเรายังไม่มีความน่าเบื่อนะ ยังไม่เกิดความน่าเบื่อ เรารู้สึกว่าเรายังอยากเสพไปเรื่อยๆ ยังอยากดูไปแต่ละตอนยังอยากดูอยู่อ่ะ เออ ก็ถ้าหากใครเนี่ยดูแล้วคิดเห็นอย่างไรเนี่ยก็สามารถพูดคุยกันใต้คลิปนี้ได้นะ ก็หลังจากนี้เนี่ยจะเป็นการพูดคุยหลังดูจบสี่ตอนแรกด้วยกัน ไม่เหมาะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดู งั้นเรามาเริ่มเลยละกัน ก็สี่ตอนแรกที่เราได้รับรู้กันนั่นก็คือมันมีผู้ร้ายเว้ยเรื่องนี้ มันคือใครกัน เขาคนนั้นคือใครที่ทำร้ายนักเรียนและก็ทำร้ายทุกคนที่อยู่รอบตัวพระเอก คนที่เขาทำร้ายนั้นเนี่ยต้องเป็นคนที่ไม่ถูกกับพระเอกด้วย ซึ่งตัวซีรีส์เนี่ยก็ดูจงใจและก็จูงใจไปให้เป็นชายหนุ่มคนหนึ่งที่เก็บตัวอยู่แต่ในห้อง เป็นพี่ชายของเพื่อนนางเอก คนนี้เนี่ยคือผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่งเลย ส่วนเรื่องภูมิหลังของพระเอกเนี่ยดูแล้วก็น่าจะเป็นคนที่กลัวความยากจน แต่ยังติดใช้ชีวิตแบบง่ายๆที่ต้องนอนที่พื้นบ้าง ต้องเออคิดว่าเขาน่าจะเป็นเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งอะในใจเขาที่ทำให้เขาเนี่ยเป็นแบบนี้ แล้วก็เขาเนี่ยยังติดชินการกินอาหารรสมือครอบครัวนางเอกด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยตัวพระเอกเนี่ยก็เคยเป็นครูสอนในโรงเรียนปกติทั่วไปนะ แต่ไม่รู้ว่าเพราะอะไรกันทำให้เขาเนี่ยตัดสินใจลาออกมาสอนพิเศษ ส่วนตัวเราคิดว่าอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเด็กผู้หญิงที่พระเอกมักจะเห็นภาพหลอน เราคิดว่าคนนี้แหละที่ทำให้เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้พระเอกเนี่ยกินไม่ได้นอนไม่หลับนู่นนั่นนี่เนี่ยเออเราคิดว่าน่าจะมาจากเรื่องนี้ด้วย และคือพระนางตอนนี้เนี่ยความโรแมนติกออกมาเบามาก เบาแบบเบามาก แต่คิดว่าหลังจากนี้แหละต้องต้องต้องมาแล้วความโรแมนติก เพราะตัวพระเอกเนี่ยจะต้องไปสอนพิเศษลับๆที่บ้านนางเอก เราว่าน่าจะใกล้ชิดกันมากขึ้น นึกภาพสองตัวละครนี้ลงเอยกันไม่ได้เลย เพราะสีตอนแรกเนี่ยเขาจิกกัดกันตลอดอะคือเขาตีกันตลอดเลยแล้วตีกันจริงจังมากเลย ก็ถ้าหากใครเนี่ยชอบที่เรามารีวิวหนังแล้วก็รีวิวซีรีส์ก็ช่วยกดไลค์และกด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ เพราะทุกๆไลค์และทุกๆ sub เนี่ยมันเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปจริงๆ สำหรับวันนี้ Movie TwoTone ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย